น้ำฝน
ครับคุณผู้ชมครับผมพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่ซอยนวมินทร์เจ็ดสิบสี่นะครับชุมชนปัฐวิกรณ์แห่งนี้นะครับผมซึ่งในหมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยก็เรียกว่าน้ำก็ยังคงท่วมค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันแต่ว่าแม้ว่าข้างหน้าปากซอยที่ผมยืนอยู่จะประมาณตาตุ่มนะครับแต่ว่าข้างในเนี่ยเรียกว่าก็สูงอยู่เหมือนกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งในหมู่บ้านชุมชนปัฐวิกรณ์แห่งนี้ครับผมเป็นหมู่บ้านที่พี่ๆวงแฮมเมอร์นะครับเขาอยู่ในนี้เหมือนกันซึ่งก็โดนน้ำท่วมเหมือนกันเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูพวกพี่ๆเขาว่าใช้ชีวิตกันอย่างไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวตามผมมาเลยครับ
ทำลายแทบสิ้นที่อยู่ที่กินหนี้สินก็เต็มตัว เราคนบ้านเดียวกัน
ในหมู่บ้านปัฐวิกรณ์แห่งนี้นะครับจากการประเมินด้วยสายตาคร่าวๆเรียกว่ามีหลายๆหมู่บ้านที่อยู่รวมตัวกันในซอยนวมินทร์เจ็ดสิบสี่แห่งนี้ครับซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นทาวน์เฮาส์และบ้านชั้นเดียวและก็น่าจะมีผู้คนที่พักอาศัยอยู่ในนี้ประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน ครัวเรือนนะครับที่โดนน้ำท่วมในครั้งนี้ครับครับผมคุณผู้ชมครับพอผมเดินเข้ามาในซอยนะครับผมก็เรียกว่าจากเมื่อกี้เนี่ยด้านหน้าปากซอยเนี่ยท่วมประมาณตาตุ่มนะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มค่อยๆเกินตาตุ่มแล้วฮะแล้วก็กลิ่นของน้ำเนี่ยถือว่าค่อนข้างเหม็นใช้ได้เลยทีเดียวครับ จากคราบตะไคร่น้ำที่เห็นนะครับคุณผู้ชมครับก็แน่นอนว่าระดับน้ำเนี่ยก็ไม่ได้แค่อย่างที่เห็นตอนนี้ที่มันเลยตาตุ่มผมมานะฮะก็ถ้าลองเข้าไปวัดใกล้ๆนะฮะมันก็จะอยู่ประมาณตรงนี้ ก็จะเกินเข่าผมเลยนะครับผมนี่ก็คือสภาพที่ในระหว่างที่ผมจะเดินเข้าไปในบ้านของพี่ๆแฮมเมอร์นะครับเดี๋ยวเราจะลุยกันต่อนะครับผมซึ่งเชื่อว่าข้างในเนี่ยน่าจะลึกกว่านี้อีกนะครับผมตามผมมาเลยฮะ
ไหลหลั่งมาใต้ฟ้าเมืองไทย เรือกสวนไรนาถูกทำลายกำลังใจก็ลดน้อยถอยลง น้ำที่ไหลหลากมาเหมือนเป็นน้ำ
เข้ามาข้างในนี่น้ำค่อนข้างสูงเลยครับพี่อนุชา
ครับผมนี่มันนี่นี่มันลดลงไปได้บ้างแล้วนะครับจริงๆลดแล้วครับลดแล้วจริงๆเมื่อสามอาทิตย์ที่แล้ว
กี่อาทิตย์แล้วครับพี่ นี่ลดแล้วเหรอ ครับ
เกือบสามอาทิตย์แล้วไงเมื่อสามอาทิตย์ที่แล้วก็คือเข้าหมดแล้วแหละเข้าบงเข้าบ้านหมด
โอ้โห เออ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 
ช่วงนั้นก็มีแต่รถใหญ่ๆที่จะมาวิ่งให้อาหารได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับแล้วนี่พี่ใช้ชีวิตอยู่ยังไงสามอาทิตย์แล้วเนี่ย
สามอาทิตย์ก็เซ็งๆไงครับก็บางทีเข้าห้องน้ำไม่ได้ก็ต้องออกไปเข้าที่ห้างบ้างอะไรบ้างเฉพาะด้านในเนี่ยที่รู้สึกมันเข้ามานานแล้วก็ตรงนี้มันเป็นบึงด้วยไง
อืม เออ ครับ
มันมีบึงมีคลองอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นมันก็เลยช้าอยู่อย่างเงี้ยเพราะตรงนั้นมันยังสูงอยู่ค่อยๆขึ้นแต่มันมาค่อนข้างเร็วอ่ะในคืนนึงเนี่ยมันมาถึงสิบเมตรได้เลยเลยไอ้สิบสิบเซนได้เลย
เออ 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 เออเออโอ้โหแล้ว
มันขึ้นอยู่ประมาณสองสามวันอ่ะแล้วมันก็นิ่งเลยสูงอยู่อย่างนั้นอยู่พักนึงเลย
อืมอืมอืมนี่
แล้วเพิ่งจะลดได้ประมาณสักสามวันเนี่ยที่มันเพิ่งได้เริ่มลดจริงๆแต่ตอนนี้ปัญหาคือมันนิ่งมากมันนิ่งมากมันก็เริ่มเหม็น
อืม เออ เออผมเดินเข้ามาเมื่อกี้
เริ่มเน่าแล้ว
เริ่มเริ่มเห็นแบบมีแบบขยะเยอะเหมือนกัน
ใช่ใช่แต่สิ่งที่เราขาดก็คือจริงๆตรงนี้มันไม่ค่อยมีเรื่องอย่างเงี้ย
นะฮะ ครับ
เขตไม่ค่อยมาดูเรื่องกับเกี่ยวกับขยะอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม เออเออเออ
แล้วก็เรื่องน้ำอะไรเงี้ยแต่ว่าไอ้ปัญหาทะเลาะกันก็มีนะแถวนี้ด้านหน้าด้านหลังก็มีบ้างอะไรเงี้ยแต่ทุกที่แต่ว่าจริงๆแล้ว
อืมอืม เออเออ ครับ
ไม่อยากให้มีปัญหาด้วยซ้ำเรื่องนี้นะจริงๆก็คือคุยกันนะบางทีอยู่หมู่บ้านเดียวกันว่าตรงไหนมัน
เออ
ถ้อยทีกันได้อะไรเงี้ย
ครับครับ
ทำครัวกันตรงนี้เลยครับเพราะว่าในครัวมันน้ำน้ำมันจะเข้าอยู่ตลอดไง
อาจจะตามมาดูนะครับ อืม
เราก็เลยต้องดูดมันออกยกทันทันบ้างไม่ทันบ้างแต่ว่าช่วงที่น้ำกำลังขึ้นเนี่ยก็เกณฑ์ว่าพวกหนุ่มๆวัยรุ่นอะไรมาช่วยกันยกเท่าที่เรายกได้อะตู้เย็นก็แค่ยกสูงขึ้นมานิดนึง
เออ เออ เออ
แต่ว่าเราก็ใช้วิธีเนี่ยเอาคอยวิทย์นั้นออกมั่งคอยอะไรมั่ง
อืมอืมอืม
คือใช้แรงงานที่มีอยู่น้ำที่ไหลหลากมา
<laughs> <laughs>
เหมือนเป็นน้ำตาชาวไทยไหลริน ธรรมชาติทำลายแทบสิ้น
อ่านะฮะนี่เข้ามาในบ้านในบ้านยังในบ้านยังแห้งอยู่เนาะ
ที่แห้งนี่ก็เพราะเราคอยวิทย์ออกไปก่อนหน้านี้ก็คือไม่แห้ง
ครับผม
ก็คือเนี่ยมันก็ถึงขาแล้วก็คือต้องยกตู้เย็นถ้าไม่งั้นมันก็โดนน้ำหมด
อ๋ออ๋อนี่จะเห็นสภาพจากนี่คือยกของสูงกันหมดเลย
ก็ทั้งหมดแล้วของขึ้นข้างบนหมดแล้วนี่เท่าที่เราไว้ข้างล่างก่อน
อืม อ่าเดี๋ยวเราตอนนี้อยู่ในห้องครัวจริงๆนะครับที่ปกตินี่คือเป็นที่ทำอาหารกัน
ห้องครัวแท้อ่า ห้องครัวเนี่ยมันเละหมดแล้วเนี่ยข้างหลังนี่เปิดไม่ได้เพราะน้ำมันจะดันเข้ามา
อ๋ออันนี้คือปิดตายไปเลย
ปิดตายตรงนี้เพราะว่ามันไม่ไหวแล้ว
อืม อ๋ออ๋อ
เนี่ยตรงนี้เป็นตัวหลักเลยที่มันเข้ามา
เออ อ๋อคือเข้าด้านหลังนี่เลย
แล้วมันก็เข้าตรงนี้เราก็แล้วมันก็ทะลักนู่นเราก็เลยใช้เครื่องสูบออกไปข้างบ้าน
อืม
ครับ คือว่าไทย น้ำใจ ไม่เคยหดหายเป็นคนไทยเราไม่ทิ้งกัน เหยียบยกขึ้นมาหมดเลย
เออนะฮะ
กีตงกีตาร์แต่ถ้าอีกหลังหนึ่งบ้านตรงนู้นน่ะก็จะเครื่องดนตรีอยู่ข้างล่างมันก็ช่วยกันยกยกยกขึ้นไปข้างบนหมด
เออเออเออมันจะมี
มันก็จะลำบากหน่อยเวลาออกไปเล่นดนตรีเนี่ยต้องขนใส่รถใหญ่ไปถ่ายกันข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วตอนนี้ตอนนี้ยังออกไปเล่นดนตรีอยู่โอ้โห
ยังไปเล่นอยู่ถ้ามีที่มีงานบางทีเรายังไปที่น้ำไม่ท่วมอย่างไปตะวันออกไปทางใต้อะไรเงี้ย
อืม ครับตอนนี้ก็คือต้องใช้อย่างนี้ไปก่อน
ใช่ใช่ไปก่อนไปเหมือนเหมือนกับพ่อแม่พี่น้องหลายคนที่เป็นอยู่นะครับ
ครับ นะฮะ
แต่จริงๆแล้วคือถ้าจะฝากจริงๆก็คืออยากไม่อยากไม่อยากให้เครียดอ่ะ
อืม
คือไม่อยากให้ถกเถียงอะไรกันมากจริงๆแล้วเราต้องยอมรับว่าธรรมชาติมาจริงแล้วก็การบริหารจัดการอาจจะไม่ดีพอ
อืม
ก็มันก็ต้องประสบประสบภัยกันแน่นอนนะครับแต่หลังจากนี้แล้วมากกว่าที่ห่วง
อืมอืม อืมอืม
ที่ห่วงก็คือเนี่ยอย่างเราเป็นเนี่ยเรารู้เลยว่าหลังจากนี้แล้วโอ้โหการที่จะต้องฟื้นกลับมาใหม่การที่จะต้อง
อืมเยียวยา
เยียวยาเนี่ยสำคัญแล้วถ้าเกิดว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรารู้สึกว่าการดูแลจากภาครัฐไม่ค่อยถึง
อืม อืม
นี่เราคิดถึงว่าแค่ที่เรานี่มันยังไม่ได้เข้ายากมากเนี่ย
อืม
ก็ยังไม่ค่อยเห็นมีใครเข้ามาเท่าไหร่เลยบางทีรถสกก็ผ่านมาก็ไปสกสกอะไรเงี้ย
อ่า อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นเวลาที่ที่เขาอยู่ไกลๆแล้วเขาบอกไม่ได้รับเนี่ยผมเชื่อ
อืม
เพราะว่าจากที่เราไปเห็นมาก็มีที่เราไปด้วยมารู้สึกว่าเออบางทีการเยียวยาเนี่ยมันสำคัญ
ครับ อ่า
แล้วก็ฝากไว้ว่ารัฐบาลก็อย่าทะเลาะกันมากแล้วก็เห็นแก่ประชาชนมากขึ้นแค่นั้นเองชาติทำลายแทบสิ้นที่อยู่ที่กินหนี้สินก็เต็มตัว
ครับ
เราคนบ้านเดียวกัน บ้านเรานั้นมีชื่ อว่าไทย
แม้พี่ๆวงแฮมเมอร์นะครับจะต้องตกเป็นหนึ่งในผู้ประสบภัยในวิกฤตน้ำท่วมใหญ่ครั้งนี้ แต่พี่อนุชาก็บอกครับว่ายังไม่หนักหนาสาหัสและโชคดีกว่าพี่น้องชาวไทยอีกหลายล้านคน ที่บางคนต้องสูญเสียคนรัก สูญเสียทรัพย์สินจนสิ้นเนื้อประดาตัว ซึ่งพวกเขาในฐานะที่เป็นศิลปินเพลงเพื่อชีวิตนะครับ ก็ขอฝากบทเพลงน้ำฝนน้ำตาน้ำใจ ที่บรรจงเขียนขึ้นเพื่อให้กำลังใจพี่น้องชาวไทยทุกคน ให้ผ่านวิกฤตน้ำท่วมครั้งนี้ไปได้ครับ
ก็คือเราเห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นไง
ครับ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นด้วยแล้วพอเราประสบเราก็เริ่มรู้หลายๆอย่างจากที่ตอนแรกเราเห็นน้ำมาหมดอะแต่พอมาถึงตัวเราเองเราก็จะรู้สึกว่าเออเมื่อเมื่อคนก็ถูกเนี่ยมันจะเครียดมันจะอะไรอย่างเงี้ยเรา
อืม อืม อืม
เราก็จะเราก็มองเห็นด้วยมองเห็นกับน้ำใจจริงๆน้ำใจมันมีมาเสมอสำหรับคนไทยนะจริงๆผมไม่ห่วงเรื่องน้ำใจเลยเพราะว่าทุกครั้งที่เกิดภัยพิบัติไม่ว่าจะเป็นภาคใต้หรือที่ไหนเนี่ย
ครับ อา อืม อืม ครับ
น้ำใจเราถึงกันอยู่แล้วเพราะนั้นก็เลยแต่งเพลงขอบคุณเหมือนเดิมแต่ตามสไตล์เราก็คืออยากจะขอบคุณทุกๆคนพอพอเราโดนเองเราก็อยากเออเป็นผู้ประสบภัยก็อยากขอบคุณทุกคนที่มีน้ำใจให้
อืม เออ อืม เออ ครับผม
น้ำฝนที่หล่นจากฟ้า ไหลหลั่งมาใต้ฟ้าเมืองไทย เรือกสวนไรนาถูกทำลายกำลังใจก็ลดน้อยถอยลง น้ำที่ไหล
สัมพันธ์สุขเกลี้ยงถ่ายภาพ สุภชาติสุภเมธี รายงาน
ชาวไทยไหลริน ธรรมชาติทำลายแทบสิ้นที่อยู่ที่กินหนี้สินก็เต็มตัว